เรื่องนี้สายมูห้ามพลาดเลยนะครับ ในวันเพ็ญเดือน สิบสอง เป็นวันลอยกระทง จะมีอะไรบ้างใส่ในกระทงแล้วชีวิตดีขึ้นทันตา ถ้าอยากให้การงานรุ่งเรืองอยากให้เลื่อนตำแหน่งไว้ให้ใส่ดอกดาวเรืองนะครับหกดอก ถ้าอยากให้ชีวิตก้าวหน้าก้าวไกลไม่ติดขัด ให้ใส่ข้าวตอกนะครับหนึ่งกำมือและถ้าอยากให้การค้าขายดีมีเงินเข้าทุกวันให้ใส่ดอกจำปี สิบเอ็ด ดอก ถ้าหากอยากมีเงินเข้าบัญชีใช้ยังไงก็ไม่หมดนะครับให้ใส่ดอกบัวสีชมพู เก้า ดอกนะครับถ้าอยากสุขภาพแข็งแรงต้องใส่ดอกกล้วยไม้ สิบห้า ดอก แล้วถ้าอยากให้สุขสมหวังในเรื่องของความรักและความสำเร็จนะครับให้ใส่กลีบกุหลาบสองกำมือ แล้วถ้าอยากให้ความรักติดแน่นไม่โรยลาให้ใส่ดอกบานไม่รู้โรยนะครับถ้าอยากมีคนเปย์มีคนสนับสนุนให้ใส่ข้าวสารนะครับหนึ่งกำมือในวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้ ซึ่งเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงด้วยนะครับและทางบ้านโคตรรวยและท่านอาจารย์ของบ้านโคตรรวยนะครับจะทำพิธีเสริมดวงเบิกทรัพย์ในวันพระจันทร์เต็มดวงและแก้พันธกรรมในความรักนะครับในวันนี้จะทำพิธีเป็นการจุดเทียนเสริมดวงเพื่อเสริมสิริมงคลในการจุดเทียนนี้เป็นการอาบแสงจันทร์ด้วยนะครับและเทียนนี้อาจารย์ท่านทำเป็นเทียนปลุกเสกเองทุกเล่มนะครับหากใครที่สนใจเข้าร่วมพิธีนะครับสามารถทักหาแอดมินบ้านโคตรรวยของเราได้เลยนะครับเทียนนี้อาจารย์ท่านทำมีจำนวนจำกัดนะครับห้ามพลาดเลยนะครับ